ก็หน้าขาวมาก
ปวดหัวสอกันอยู่มีแต่ผู้อยากยืมเงิน
ยืมสิเอาเลย
มีแต่ผู้อยากยืม
พอยืมสิเอาเลย
ตระกูลเดียวกันเนาะ
โอ้ยจะได้แล้ว
มาหาคลิปนั่นนี่
หลายมากมากเลยเยอะเลย
อ่ะยิ้มหน่อย
ยิ้มเลยยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ยทำไมผู้สวยแท้อ่ะ วันสงกรานต์มันสวยมากนะใส่ชุดลายดอก เออเดี๋ยวย้อนกลับ
จ้างที่คนขับนะ แล้ววันนี้
ผู้สาวใส่เสื้อลายดอกสวย ใส่เสื้อลายดอกมันจะสวยมากเลยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยดอกไม้ด้วย
เนี่ยเตรียมชุดมางานบวชนะคะ สวยงามมากเลย เรียกแล้วบอกก็เรียกแล้วบอก
เรียกแล้วเรียกแล้ว
สวยมากเลยอ่ะหยุดอยู่ตรงนี้แหละ สวยมาก
เอาเนี่ย
ยกขึ้นดิ เออ